วิญญาณยังมีห่วง สัมผัสสยอง ผมเป็นคุณครูโรงเรียนมัธยมสตรีแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทอดยาวไปจนสุดริมตลิ่งที่ใช้จัดงานประจำปีอยู่บ่อยๆ เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมฟังมาจากยามคนหนึ่งในโรงเรียน ชื่อชน ซึ่งได้เล่าถึงลุงแย้มที่เป็นยามด้วยกัน ในช่วงหน้าหนาวของวันหนึ่ง ลุงแย้มที่เป็นยามประจำป้อมหน้าโรงเรียนที่ชอบเล่นหวยเอามากๆ เขาไม่มาทำงาน โทรศัพท์ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้ ในตอนแรกชนคิดว่าลุงแย้มอาจจะป่วย หรืออาจประสบอุบัติเหตุอะไรบางอย่างถึงได้หายไป มันเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับลุงแย้มที่เป็นคนขยันทำงาน มาโรงเรียนตั้งแต่เช้า บางครั้งก็ควบกะดึก เพราะแกอยากเก็บเงินให้ได้มากๆ เป็นทุนการศึกษาให้กับหลานของแก ซึ่งมันย้อนแย้งกับที่แกเล่นหวยงวดละหลายพันบาท แต่แกบอกว่าการที่แกเล่นหวยก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง เพราะถ้าถูกหวยแกจะได้เงินเอาไว้ให้หลานใช้ แม้ชนจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แกคิด เพราะมันไม่ถูกต้องที่แกหวังอะไรกับหวยแบบนี้ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะแย้งออกไป เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ชนเริ่มสงสัยหนักว่าทำไมลุงแย้มไม่ติดต่อมาบ้าง เขาเลยตัดสินใจไปที่ห้องเช่าของลุงแย้มในช่วงหลังเลิกงาน ลุงแย้มแกเช่าห้องพักราคาถูกอยู่ในซอยท้ายตลาด เป็นห้องเช่าที่ไม่มีรั้วกั้น เป็นแค่เพียงห้องเปล่าๆที่เอาไว้สำหรับซุกหัวนอน ในตอนที่ไปถึงห้องพัก ชนก็เห็นว่าประตูห้องถูกคล้องเอาไว้ด้วยแม่กุญแจจากด้านนอกถึงสามตัว แต่โดยปกติแล้ว ลุงแย้มจะคล้องเอาไว้เพียงแค่ตัวเดียว นอกเสียจากว่าแกจะกลับไปที่บ้านต่างจังหวัด พอชนลองมองชะโงกเข้าไปดูภายในห้องผ่านบานหน้าต่าง ก็เห็นว่า ภายในห้องมีเพียงผ้าห่มที่พับเอาไว้ข้างๆเสื่อ และหมอนอีกใบหนึ่ง เป็นอันรู้กันว่าลุงแย้มแกคงกลับต่างจังหวัดจริงๆ วันต่อมา ชนได้มาบอกผมเรื่องที่ลุงแย้มแกกลับบ้านต่างจังหวัด แต่ด้วยความเป็นห่วงเพราะลุงแกไม่ติดต่อมาเลย ผมจึงได้ให้เงินค่ารถกับชนกับค่าเสียเวลา เพื่อให้ลองไปดูลุงแย้มที่บ้านต่างจังหวัด ถึงยังไงลุงแย้มก็เป็นคนเก่าแก่ประจำโรงเรียนที่อยู่มาตั้งแต่ผมบรรจุเข้าเป็นครู แล้วตอนที่ผมบรรจุใหม่ๆแกก็ดูแลผมดีมากก็เลยรู้สึกเป็นห่วง แต่ผมก็ติดภารกิจต้องสอนเด็กและช่วงเสาร์อาทิตย์ต้องมีประชุมกับทางผู้อำนวยการก็เลยไปหาแกด้วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งชนที่เดินทางไปก็จะโทรมาเล่าให้ผมฟังเป็นระยะ บ้านของลุงแย้มอยู่ที่ต่างจังหวัด ใช้เวลานั่งรถไปประมาณสี่ชั่วโมง บวกกับค่าต่อรถเข้าไปอีกหนึ่งชั่วโมง ซึ่งกว่าที่ชนจะไปถึงบ้านของลุงแย้มก็เป็นเวลาค่ำที่บ้านของลุงแย้มมีคนอยู่สี่คน คือเมียของแก ลูกชายลูกสะใภ้และหลานชาย พอชนไปถึงก็พบว่าที่บ้านลุงแย้มเพิ่งจะเผาศพของลุงแก่ไปเมื่อสองวันก่อน ชนเข้าไปสอบถามภรรยากับลูกชายของลุงก็ได้ความว่า ลุงแย้มเสียชีวิตด้วยโรคไหลตาย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เพราะจู่ๆลุงแย้มแกก็กลับบ้านมากลางดึก พร้อมกับบอกว่ามีอะไรจะให้แต่จะให้ในตอนเช้า คืนนี้ขอนอนก่อนเพราะเดินทางมาเหนื่อย เมียของแกก็เลยได้จัดหาอะไรให้กิน จัดที่นอนให้ ซึ่งเมียกับลูกแกก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่กับเรื่องที่ลุงแกบอกว่าจะเล่าให้ฟังในตอนเช้า แต่ในเช้าวันถัดมา ลุงแย้มก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกเลย แกหลับแน่นิ่งไม่ไหวติ่ง เมียแกทั้งเรียกทั้งเขย่าตัวยังไงก็ไม่ยอมตื่น เลยปล่อยให้ลุงแย้มแกนอนอยู่แบบนั้น จนกระทั่งถึงตอนเย็น เมียแกก็รู้สึกผิดสังเกตจึงลองเอามืออังที่จมูกของลุงก็ปรากฏว่าลุงแกไม่หายใจ ตัวเริ่มแข็ง เลยตะโกนเรียกลูกชายให้พาลุงแย้มไปอนามัยแถวบ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่าลุงแย้มแกตายแล้ว ไม่มีรอยบาดแผลใดๆ ไม่มีการถูกพิษหรือร่องรอยการต่อสู้หรือทำร้าย ลุงแย้มแกหลับไปเฉยๆแล้วก็ตาย แบบที่เขาเรียกกันว่าไหลตายนั่นแหละ ด้วยความที่ดึกมากแล้วทางบ้านของลุงแย้มได้จัดแจงที่หลับที่นอนให้ชนนอนที่ห้องนั่งเล่น เพราะแถวนั้นช่วงดึกไม่ค่อยมีรถโดยสาร และไม่อยากให้ชนต้องเสียค่าโรงแรม ทั้งที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมมาหาลุง แต่แล้วเรื่องน่ากลัวมันก็เกิดขึ้นในคืนนั้นเอง พ่อกลับบ้านมาแล้ว มีใครอยู่บ้านไหม ทำไมเงียบจังเลย มาเปิดประตูให้พ่อหน่อย เสียงเยียบเย็นร้องเอ่ยขึ้นหลังเสียงเคาะประตู ชนที่กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เสียงที่ได้ยินนั้นมันเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะมันคือเสียงของลุงแย้ม เปิดให้หน่อย พ่ออยากเข้าบ้านแล้ว ข้างนอกมันหนาว ชนรู้ดีว่าลุงแย้มตายไปแล้ว และศพก็เพิ่งจะเผาไปได้ไม่กี่วัน แต่เสียงที่เขาได้ยินนั้นมันเป็นเสียงของลุงแย้มไม่ผิดแน่ ตรงร่องใต้บานประตู ชนมองเห็นเท้าเปล่าสองข้างยืนอยู่ เขาเอามือทั้งสองข้างยกขึ้นปิดปากตัวเองเพราะกลัวเสียงจะเล็ดลอดออกไปได้ ในตอนนั้นหัวใจเขาเต้นแรงเม็ดเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้า เขารู้สึกเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เออ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาบอกแล้วกัน เสียงผีของลุงแย้มถอนหายใจแล้วเดินจากไป สักพักชนก็มองเห็นเท้าทั้งสองข้างจากร่องด้านล่างของบานประตูค่อยๆเดินออกไป ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกโล่งอกมาก ในตอนเช้าชนไม่ได้เก็บของกลับมาแต่โทรมาบอกผมว่าขออยู่ต่อที่บ้านลุงแย้มอีกสักคืนหนึ่ง แล้วเล่าเรื่องที่เจอมาให้ผมกับครอบครัวลุงแย้มฟัง ชนอยากรู้ว่าที่ลุงแย้มมาเขาอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นข้อความสั่งเสียหรืออะไรสักอย่าง เพราะถ้าไม่ใช่เรื่องที่มันสำคัญจริงๆลุงแกคงไม่วนเวียนกลับมาแบบนี้ ในคืนต่อมาทั้งชนกับครอบครัวของลุงแย้ม มีเมียลูกชายลูกสะใภ้และหลาน ต่างก็มานอนออกันอยู่ในห้องนั่งเล่น เพื่อว่าลุงแย้มจะมาอีก เหตุการณ์ทุกอย่างดูเป็นปกติดี จนกระทั่งช่วงที่ชนกำลังจะเคลิ้มหลับ เขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งของประตูห้องนั่งเล่น พ่อกลับบ้านมาแล้ว มีใครอยู่บ้านไหม ทำไมเงียบจังเลย มาเปิดประตูให้พ่อหน่อย ทั้งน้ำเสียงทั้งสำเนียงจังหวะจากโคนในการพูดเหมือนกับคืนวานไม่มีผิด ชวนเหลือบมองดูนาฬิกาแขวนติดผนัง เข็มนาฬิกาชี้บอกเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาที ชนสะกิดปลุกเมียและลูกชายกับลูกสะใภ้ของลุงแย้มอย่างเบามือที่สุด พร้อมกับทำท่าเอานิ้วจุปาก ซึ่งทุกคนที่นอนอยู่ในห้องนั่งเล่นก็หันมามองหน้ากัน แล้วพยักหน้าว่านั่นเป็นเสียงของลุงแย้มจริงๆเปิดให้หน่อย พ่ออยากเข้าบ้านแล้ว ข้างนอกมันหนาว ทุกคนในห้องเงียบกริบ สายตาจ้องมองไปใต้ขอบบานประตูก็เห็นเป็นเท้าคนยืนอยู่ ต่างคนก็ต่างไม่พูดอะไรออกมาเลยสักคำ ทั้งห้องมีแต่ความเงียบ เออ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาบอกแล้วกัน ในขณะที่เท้าทั้งสองข้างของลุงแย้มค่อยๆก้าวถอยออกไป มีอะไรก็พูดมามีคนอยู่อยากบอกอะไรก็บอกมาเลย เมียของลุงแย้มพูดแต่ไม่มีการตอบกลับ เท้าที่มองเห็นลอดผ่านใต้บานประตูยังคงเดินถอยห่างจนกระทั่งหายไป หรือว่าผีลุงแย้มจะไม่ได้ยินที่เมียแกพูด หรือว่าตอบกลับช้าไปกันแน่ ลุงแกก็เลยเดินจากไปแบบนั้น เช้าวันต่อมา ชนก็โทรมาหาผมแล้วบอกว่า ขออยู่ที่บ้านลุงแย้มอีกคืนหนึ่ง เขาอยากรู้จริงๆว่าลุงแย้มมาทำไม เขาต้องการที่จะบอกอะไรกัน เรื่องราวทั้งหมดยังคงดำเนินไปเช่นเดิม ในเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีของคืนต่อมา ลุงแย้มก็มายืนที่หน้าประตูตรงเวลา พร้อมกับพูดประโยคเดิม พ่อกลับบ้านมาแล้ว มีใครอยู่บ้านไหม ทำไมเงียบจังเลย มาเปิดประตูให้พ่อหน่อย แต่ไม่ว่าคนที่อยู่ในห้องจะพูดจาตอบรับหรือตอบโต้ยังไง ลุงแกก็เหมือนกับจะไม่ได้ยิน เปิดให้หน่อย พ่ออยากเข้าบ้านแล้ว ข้างนอกมันหนาว ในจังหวะนั้น ลูกชายของลุงแกก็วิ่งออกไปเปิดประตู แล้วภาพที่ทุกคนเห็นก็คือ ร่างของลุงแย้มที่ยืนอยู่หน้าประตู เออ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาบอกแล้วกัน ผีลุงแย้มยังคงพูดแบบเดียวกันกับเมื่อสองวันก่อน ทั้งน้ำเสียงทั้งจังหวะการพูดเหมือนเดิมเป๊ะ จนในตอนนั้นเองที่ชนมันเริ่มรู้สึกได้ว่าลุงแย้มกลายเป็นวิญญาณติดที่ คล้ายๆกับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนตายริมถนน พอถึงเวลาที่ถูกรถชนตายแต่ยังไม่สิ้นอายุขัย วิญญาณของคนคนนั้นก็จะถูกรถชนที่เดิมซ้ำๆอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมียมทูตมารับเอาตัวไป ซึ่งลุงแย้มก็คงเป็นแบบเดียวกัน เพราะแกไหลตายโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว ก็เลยได้แต่ทำพฤติกรรมก่อนตายซ้ำไปซ้ำมา เลยเป็นนั้นว่าไม่มีใครได้รู้ว่าสิ่งที่ลุงแย้มต้องการจะบอกคืออะไรกันแน่ เช้าวันต่อมาชนก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม มันพูดกับผมว่าไม่น่าเสียเวลาอยู่ตั้งสองวัน นึกว่าลุงแย้มแกอยากจะบอกอะไร แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รู้อะไรเลย แต่ผมไม่คิดแบบนั้นนะ ด้วยความที่รู้ว่าลุงแย้มแกชอบเล่นหวย ถ้าลุงแย้มมีเรื่องจะบอกแล้วรีบร้อนกลับบ้านแบบนั้น ก็คงเป็นเรื่องที่แกน่าจะถูกรางวัลใหญ่นั่นแหละ และการที่ครอบครัวของลุงแย้มไม่ได้พูดเรื่องหวยก็หมายความว่า หวยใบที่ถูกรางวัลน่าจะไม่ได้อยู่ที่ตัวของลุงแก เพราะตอนทำศพน่าจะมีการค้นตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แกแล้ว เย็นวันนั้นหลังเลิกงานผมไปที่ห้องเช่าของลุงแย้มและได้ทำการขออนุญาตเจ้าของห้องเช่าเพื่อเข้าไปเอาของใช้ส่วนตัวของลุงแกออกมาจะได้เอาไปให้ครอบครัวของแก แล้วผมก็ได้เจอหวยใบหนึ่งซ่อนอยู่ใต้หมอนที่แกใช้นอนภายในห้อง ซึ่งหวยใบนั้นถูกรางวัลที่ห้า นี่อาจจะเป็นสิ่งที่แกอยากจะบอกก็ได้ แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมแกไม่นำหวยแผ่นนั้นกลับบ้านไปด้วย หรือว่าแกอาจจะลืมพกติดตัวไป ผมก็เลยส่งหวยใบนั้นคืนให้ครอบครัวของลุงแก และนี่คงเป็นสิ่งที่แกอยากจะบอกให้ครอบครัวของแกรู้นั่นแหละ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง